อืมแซ่บพี่น้อง
แซ่บ
เนาะ
เออ
หวานหวานมันค่ะ พันลิ้นงูเห่าเนาะค่ะ
เบิดบ้าน
มะม่วงค่ะ พันธุ์ลิ้นงูเห่าค่ะ แซ่บๆค่ะพี่น้อง ใส่ซะหาลงมา เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่เบิ่งที่เห็น
ค่ะ
ที่เพิ่งจะเห็นเดียวนี่ล่ะ
นี่ค่ะ
มันกำลังแก่เพราะว่ามันเป็นสองฝัก
อืม จ้ะ มะม่วงจ้ะพี่น้อง พันลิ้นงูเห่าจ้ะ
อืม
อันหวานหวานจ้ะพี่น้องคล้ายๆเขียวเสวยนะคะแต่บ่แม่นเขียวเสวยครับ พันลิ้นงูเห่าค่ะพี่น้อง
ซื้อเพิ่นหันพันลิ้นงูเห่า
จ้ะ ซื้อเป็นตะย่านเนาะค่ะ แต่ว่าหวานค่ะ
อีหลี
คุณนะคะพี่น้องเดี๋ยวที่ซูมให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะคุณนะ
ดูหมากมัน
คุณนะ
ว่ามันมันมันเน่า เมียมันโทอุ้ยอย่างเลิศค่ะไม่เน่านะคะ
ใช่ค่ะเบิ่ง
เนื้อเพิ่น
ใส่ใส่
เนื้อนี่ อย่างคัก
คุณนะ
เนื้อ หวาน คันซ้ำนี่หัน แซ่บ คัน คันเมียนแก่ไปกว่านี้เฮามาเฮ็ดอันนั้น
ค่ะ
คนเฒ่านะมักกินนะ
ค่ะ
นี่
คุณนะคะพี่น้อง
ขายเดี๋ยวขายดีได้อคันเมียนปีขายนะ
ค่ะ มะม่วงพันลิ้นงูเห่าค่ะหวานหวานคล้ายๆเขียวเสวยค่ะ นี่ค่ะ
แต่ไม่ใช่เขียวเสวย
แต่ไม่ใช่เขียวเสวย
ตัวนี้หัน
นี่ค่ะพี่น้อง หวานค่ะ อืม
กรอบ
กรอบ
แซ่บ
มันๆค่ะ ต้นบักยมต้นชมพู่แดงนะคะอันนี้ มาเที่ยว บ้านพ่อค่ะ มาเยี่ยมพ่อเนาะค่ะ อำเภอวานอนจ้าอำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครค่ะ อันนี้เขียวเสวยจ้ะพี่น้องจ้า มะม่วงเขียวเสวยเนาะค่ะคุณนะ ค่ะ เที่ยวบ้านเกิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะคุณนะ ดกดกค่ะ อันนั้นวัดเนาะค่ะ โอ้ยมะม่วงค่ะ มะม่วงกระดกคือกันนะคะพุ่นนะ ค่ะ ไก่ค่ะ เพิ่นเลี้ยงไก่ตีเนาะจ้ะ ม่วงค่ะมะม่วงมะม่วง อันนี้บักฮุ่งค่ะพี่น้องค่ะ มะม่วงค่ะ พันธุ์ลิ้นงูเห่าค่ะ แซ่บๆค่ะพี่น้อง ใส่ซะหาลงมา เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่เบิ่งของที่เห็น
ค่ะ
ที่เพิ่งจะเบิ่งเดียวนี่ค่ะ
นี่ค่ะ
มันกำลังแก่เพราะว่ามันเป็นสองบัก
อืม จ้ะ มะม่วงจ้ะพี่น้อง พันธุ์ลิ้นงูเห่าจ้ะ
อืม
อันหวานหวานจ้ะพี่น้องคล้ายๆเขียวเสวยนะคะแต่บ่แม่นเขียวเสวยครับ พันธุ์ลิ้นงูเห่าค่ะพี่น้อง
ซื้อเพิ่นหันพันลิ้นงูเห่า
จ้ะ ซื้อเป็นตะย่านเนาะค่ะ แต่ว่าหวานค่ะ
อีหลีหั่นเด้
คุณนะคะพี่น้อง เดี๋ยวที่ซูมให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะคุณนะ
ดูหมากมันหั่น
คุณนะ
ว่ามันมันมันเน่าบ่
คุณนะคะ
เมียมันโทอุ้ยอย่างเลิศค่ะไม่เน่านะคะ
ใช่ค่ะเบิ่งเนาะค่ะ
เนื้อเพิ่น
ใส่ใส่
เนื้อนี่ อย่างคัก
คุณนะ
หวาน คันซ้ำนี่หั่น แซ่บ คัน คันเมียนแก่ไปกว่านี้เฮามาเฮ็ดอันนั้น
ค่ะ
คนเฒ่านะมักกินนะ
ค่ะ
นี่
คุณนะคะพี่น้อง
แซ่บ ขายเดี๋ยวขายดีได้อคันเมียนปีขายนะ
ค่ะ มะม่วงพันลิ้นงูเห่าค่ะหวานหวานคล้ายๆเขียวเสวยค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ
แต่ไม่ใช่เขียวเสวย
แต่ไม่ใช่เขียวเสวย
ตัวนี้หั่น
นี่ค่ะพี่น้อง หวานค่ะ อืม
กรอบ
กรอบ
แซ่บ
มันๆค่ะ อืมแซ่บพี่น้อง
แซ่บ
เนาะ
อืม
หวาน หวานมันค่ะ พันลิ้นงูเห่านะคะ
เบิดบ้าน